ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยเด็ด ร้านที่เป็นขวัญใจของชาวบางแก้ว ที่เปิดให้บริการความอร่อยมาอย่างยาวนานกว่า สิบ ปี ต้องมาเช็คอินที่นี่กันเลยนะครับ กันที่ร้านเก่งเตี๋ยวก่อนเที่ยงตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทองจังหวัดอ่างทองครับ ร้านเก่งเตี๋ยวก่อนเที่ยง ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองอ่างทอง บนถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งเดียวกับศาลากลางจังหวัดอ่างทองหาไม่ยากครับ จะอยู่ก่อนถึงสามแยกเข้าโรงพยาบาลอ่างทอง สิ่งที่ทำให้ร้านนี้โดดเด่นสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นเลยนะครับก็คือต้นก้ามปูขนาดใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาร่มเงาออกมาอย่างร่มรื่นตลอดทั้งวันทำให้การนั่งทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้นะครับจะเย็นสบายและได้บรรยากาศดีมากๆเลยครับตามที่ชื่อร้านบอกเลยครับว่าก่อนเที่ยงเพราะร้านนี้นะครับเขาจะขายตั้งแต่เช้าจนถึงตอนเที่ยงเมนูของที่นี่นะครับขึ้นชื่อและเป็นที่ติดใจของคนอ่างทอง แล้วก็นักเดินทางที่แวะเวียนกันมาหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งต้มเลือดหมูร้อนๆสดคล่องคอนะครับหรือจะเป็นเมนูเย็นตาโฟรสชาติจัดจ้านอร่อยลงตัว หรือจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำตกเข้มข้นถึงใจ ที่ความอร่อยของร้านนี้ครับจะอร่อยกลมกล่อมลงตัวแบบสุดๆ จนแทบไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับ หากใครที่ชอบรสชาติจัดจ้าน และรสชาติแบบมาตรฐานดั้งเดิมรับรองเลยครับว่าอร่อยถูกปากอย่างแน่นอน แม้ว่าร้านนี้นะครับจะเป็นร้านที่มีชื่อเสียง แล้วก็เรื่องของรสชาติที่รับรองคุณภาพอยู่แล้ว แล้วก็ราคานั้นเป็นกันเองมากๆนะครับกับราคาเริ่มต้นเพียงชามละ สามสิบบาทเท่านั้นเองทำให้ร้านนี้ครับเป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมสำหรับมื้ออร่อยที่คุ้มค่าครับร้านเก่งเตี๋ยวก่อนเที่ยง เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่ง ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่บริเวณถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งเดียวกับศาลากลางจังหวัดอ่างทอง จะอยู่ก่อนถึงสามแยกทางเข้าโรงพยาบาลอ่างทอง เมื่อขับมาแล้วจะเห็นร้านนั้นตั้งอยู่ใต้ต้นก้ามปูขนาดใหญ่ ให้จอดรถริมถนนกันได้เลยนะครับ มาไม่ถูกพิกัดจะลงไว้ให้ใต้คอมเมนต์เช่นเดิมนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่พี่เก่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง แปด ครับ
อยากชวนคุณมาไหว้พระสมเด็จเกศชัยโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่เมืองวีระไทยใจกล้า